อืม และแล้วเราก็เจอนะคะ คอยู่หวานของเรา ตามหามาหลายวัน โอ้ย วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ คิดว่าจะมาแป๊บเดียวมาส่องดูนะคะ แอบขึ้นแล้วค่ะ ดูนั่น โอ้ เกือบไม่มาค่ะ ไม่มาแม่ด่า ดู ดู ไม่มาแม่ด่า โอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่ตัดขานะคะ ดูนี่อะไร เขาขึ้นเร็วมากค่ะ มาเมื่อวันเสาร์นี้ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีวี่แววเลย แต่เก็บไว้ไม่ได้ตรงนี้ แบบติดถนน ถ้าแบบไม่เก็บวันนี้ก็คือ คิดว่าไม่ได้กินแน่นอนค่ะ ไม่ทันเขาแน่นอน เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงไหนนะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อื้อหือ กำลังน่ากิน โอ้ ในที่สุดเขาก็มานะคะ คอยูหวานของเรา เดี๋ยวเราเดินรอบไปตรงนี้กันค่ะ มันต้องมีอีก อ๋อ อันนี้เห็ดอย่างอื่น ปีที่แล้วนะคะ มา แต่มันขึ้นเร็วกว่านี้ ปีนี้ไม่มีฝน อืม อ๋อ อ๋อ เห็ด แต่เห็ดมะนาวนะคะ ขึ้นเต็มเลย เห็ดมะนาว แต่ไม่รู้จะทำอะไรกิน คือเยอะมาก เห็ดมะนาวทั้งนั้นค่ะ อืม เราไม่รู้ทำอะไรกิน แต่ดอกสวยมาก เนี่ยค่ะ กินได้เหมือนกันนะคะ หรือเราจะไปแกงรวมดี ดอกเขาสวยมาก เดี๋ยวเราเดินต่อค่ะ นี่ค่ะ ดอกนึง คิดว่าจะหลบเราพ้น ไม่มีทาง อื้อหือ กำลังน่ากินค่ะ นู่นนู่นเลยขึ้นไปอีก นู่น โอ้ ถ้าไม่มาวันนี้เสียดายแย่ ไม่ใช่เลยนะคะ คือไม่ทันแน่ๆ ป่านี้แบบคนเดินเยอะมาก รถจอดยิ่งกว่าที่ไปเที่ยวอีกค่ะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห กำลัง กำลังน่ากินค่ะ แต่มันเก็บไว้ไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าเก็บไว้ก็คือว่าไม่ได้กิน เพราะว่าเมื่อวันที่เจอไว้นะ ก็มีคนมาเก็บแล้วค่ะ มีร่องรอยคนเก็บ ถ้าเป็นป่าที่แบบลึกๆไม่มีคนเข้าไปนี่คือเก็บได้ แต่นี่แบบ โอ้โห มาวันละหลายๆรอบ ไปต่อ นี่อีกนะคะ คู่หนึ่ง ดอกนี้เหมือนจะเน่าเลยค่ะ เขาเหมือนจะนิ่มๆ แต่เขาดีอยู่เอาไปก่อน สู้ Karl Johan ของเราปีนี้ วันนี้กินแต่อ้อๆค่ะ <laughs> กินแต่ วัยรุ่น ไปต่อค่ะ นี่เลยไม่ได้ไปไหนไกล อ้าว ดอกนี้โดน <laughs> โดนกัดซะแล้ว <laughs> แค่นี้ นี่นะคะ เดินเข้ามาแป๊บเดียวเกือบไม่มาค่ะ ตัดสินใจ ไปเดินเก็บคันตะแลนมาหิวข้าวค่ะ ว่าจะกลับเข้าบ้านแล้วทีนี้ เลยขอไปดูตรงนี้ก่อน นี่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 อะไรคะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่สิคะ โอ้โห วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะ ลุย โอ้ขาเขายาวค่ะ อันโน้นน่าจะเก็บไว้ ดูนี่ค่ะ เขายังเล็กอยู่ อันนี้น่าจะเก็บไว้ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็ <laughs> ตัดสินใจลำบาก แต่มันก็โตแล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ดูนี่ขาเขา ไปเดินกันต่อ เห็นอยู่ไกลๆ นี่เลยค่ะ กำลังโผล่พ้น กำลังน่ากิน โอ้ย เกือบไม่เลี้ยวมาแล้วนะคะเนี่ย โอ้ สู้นี่ค่ะ กำลังสวยงาม ไปต่อ เห็นไหมคะ นั่นอะไร ตอนแรกเห็นรอยคนเก็บนะคะ คิดว่าโอ้คงไม่ได้กินแล้ว แต่มันยังเหลือให้เรานะคะ ดูนี่สวยมาก โอ้โห ไม่มาไม่ได้แล้ว สวยงาม สวยเวอร์ โอ้โห ทางนี้อีก ดูนี่ ดูนี่ โอ้ย ตรงนี้ไว้ก่อน ไว้ก่อน ทางนี้ก่อน ทางนี้ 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 โอ้โห สวยมาก สงสัยวันนี้ คิดว่าจะพักผ่อนคงไม่ได้แล้วค่ะ เห็ด กำลังขึ้นอย่างนี้ พักไม่ได้ค่ะ คือเห็ดพวกนี้นะคะ ถ้าเขาขึ้นเขาจะขึ้นพร้อมกันค่ะ โอ้ย ดอกนี้เหมือนท่าจะไม่รอดเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องลองตัดขาดู ไปต่อนะคะ โอ้ย เจออีกแล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังขึ้นนะคะ มีแต่รุ่นนี้ทั้งนั้นเลย อ้าว แมงเตรียมกินละ ดอกสวยๆนะคะ แต่มีแมง ออกไปเลย เจ้าแมง แย่งอาหารกินกับแมงกับตัวทากนะคะ <laughs> เรามาไม่ทันมันก็กินหมด นี่ค่ะ สวยงาม สวยของวันนี้นะคะ นี่ อะไรนะคะ ดูดีๆ หนึ่งหรือสอง สองเลยค่ะ อือหือ สวยงาม สวยมาก สวย ไปต่อค่ะ นี่เห็นอะไรไหมคะ สวยงามมาก โอ้ย คนมาเก็บ ป่านนี้มีคนมาเก็บแล้วนะคะ แต่นี่คงจะหลบตาค่ะ มันเป็นของเรา ดูสิคะ สวยมาก มันเป็นของเรา อืม สู้ ดูสิคะ มันเป็นของเราก็เลยไม่มีใครเจอนะคะ โอ้โห แล้วเราก็เจอ ทุกเห็ดเลยนะคะวันนี้ ดูกำลังสวยๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด Trattkantareller แล้วนะคะ <coughs> มันจะขึ้น ช่วงที่ฝนตกชุกนะคะ สวยงามมาก วันนี้ถือว่าเป็นรวมคลิปเลยนะคะ เก็บทั้งคันตะแลน เก็บทั้ง เห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดเหลือง อุ้ย สวยงามมาก อร่อยมากนะคะ ไปทำอาหาร ทำยำ ทำลาบ สมบูรณ์ แต่เห็ดนี้ แถวนี้คือจะจะขึ้นเยอะมาก ปีที่แล้วคือเก็บไม่ไหวค่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร คือปล่อย ต้องปล่อยให้เขาเน่าอะค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไร แต่ปีนี้นะคะ แต่ปีที่แล้วถามแจกเพื่อนมีใครจะเอาไหม ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครตอบก็เลย ไม่ได้ไปให้ใคร เก็บกินเอง เก็บให้ญาติ ปีนี้ก็ถ้ามีคนสั่งก็คงจะ เก็บขาย เสียดายนะคะ มันขึ้นเยอะมาก ถ้าเราไม่เก็บ มันก็จะ เน่าไปเฉยๆ เดี๋ยวเราไปเลือกดอกใหญ่ๆก่อนนะคะ ดูสิคะ ดอกเขาสวยมาก พอได้น้ำ นึกถึงเห็ดเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเรานะคะ ที่ขึ้นกันเป็นหมู่ๆอย่างนี้ รสชาติก็ ไม่น่าจะต่างกันมากค่ะ ก็อร่อย แกงเห็ดบ้านเราแซ่บค่ะ ขึ้นทีนี่เป็นหมู่ๆ สวยงาม โอ้ตรงนี้ กินข้าวมาอิ่มๆ ก้มเงย ก้มเงยนี่ชักจะ <laughs> โอ้โห ดูตรงนี้ ต้นใหญ่มาก อือหือ ดูนี่ค่ะ <laughs> สวยงาม เพิ่งขึ้นนะคะ นี่เก็บรอบแรกของปีนี้ ฝนตกชุกมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เขาจะขึ้นช่วงเดือนเก้านี่แหละค่ะ เดือนกันยาตุลา เขาไม่กลัวอากาศหนาว ชอบฝน เห็ดเหลืองเราก็ยังขึ้น เห็ดนี้ก็ขึ้น เก็บทุกเห็ดค่ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาด